การโกหกด้วยความจำเป็นเป็นกรรมไหมเป็นนะ ดังนั้นเป็นหมดนะโยม นะ เราจับก้อนเหล็กแดงเนี่ยบอกไม่ร้อนได้ไหม ไม่ร้อนหรอกจับเนี่ยมันเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้โยมจับก้อนน้ำแข็งมันจะร้อนได้ไงมันต้องเย็น นะ พระเจ้าบอกว่าผู้ใดมีกายกรรมคดวจีกรรมคดมโนกรรมคดอุปบัติการเข้าถึงภพของเขาก็จะคดไปด้วยจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานประเภทงูตะขาบแมลงป่องแมวหนูนกเขา ที่เป็นสัตว์ที่มีสัญชาติกระเสือกกระสน นะ เนี่ยคือความเป็นสัพพัญญูของพระเจ้าที่เห็นหมด แจกแจงไว้ให้ ดังนั้นเราต้องเลือกทำกันเองไง นะ มันจำเป็นถึงขนาดที่เรายอมไปนรกเพราะสิ่งนั้นเหรอไม่คุ้มกัน นะ ต้องหาวิธีหาวิธี หลีกเลี่ยงการพูดนะ หลีกเลี้ยวลดหย่อนผู้เจ้า